สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่ใน KV
รีวิว
Review นะคะ ซึ่งวันนี้เรามารีวิวซีรีส์อะไรคะพี่วี
มหากาพย์ณปัจจุบันของพี่กันที่คนบอกว่าเขียนอีกร้อยห้าสิบปีก็อาจจะยังไม่จบ The Witchoar เอ่อ Witch The Wisteria Tea Room นะ
เอ่อ วิทยาที รูมนะ ซึ่ง Wisteria Tea Room เนี่ยเป็นซีรีส์ล่าสุดของพี่นะคะ และยังเป็นซีรีส์ปัจจุบันที่เขียนอยู่นะคะ
ปัจจุบัน
เนื่องจากว่าตอนแรกความตั้งใจของวิชอเนี่ยเราตั้งใจจะเขียนแบบว่าพระเอกหลังจากลืมความทรงความความจำเสื่อมไปแล้วนะคะ ซึ่งอย่างที่เรารู้กันวิชอมีทั้งหมดเจ็ดเล่มนะคะ
เจ็ดเล่ม
อยู่ใน box set สวยงาม คือเกินกว่าเจ็ดสาครก็คงไม่ทำ box ให้พี่แล้วนะคะ เพราะว่าเพราะใหญ่มากนะคะ
เออ
ซึ่งวิชอเนี่ยเป็นเรื่องราวของผู้ชายคนนึงก็คือเจสกอตนะคะ ที่เขาตื่นขึ้นมาแล้วไม่มีความทรงจำอะไรเหลืออยู่เลย
อืม
และเขาก็แบบใช้ชีวิตดำเนินต่อไปแล้วก็เรียนรู้ตัวเองเป็นใครมีพลังอะไรแล้วต้องจัดการปัญหาอะไรนะคะ
อือหือ
ซึ่งเรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่แบบว่าแตกต่างจาก Lost ซีรีส์ที่สี่ตรงที่ว่ามันเบา แต่มันในความเบามันก็มีความแบบหนักอยู่ในนั้นนะคะ
อือหือ
แล้วก็ข้อมูลก็หนักเหมือนกันนะคะ พี่ทำข้อมูลประมาณหกปีได้แต่ที่เคยเล่าให้ฟังไปแล้วในหลายๆอัน แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็มีเจาะลึกวิชอประมาณร้อยกว่า อี พี ได้นะคะ
เออร้อยสามสิบ อี พี แล้วตอนนี้
ถ้าเกิดสองร้อย อี พี นี่พี่วีคง celebrate แล้วอะค่ะนะคะว่าถามกันมาเยอะมากนะคะ ซึ่งจักรวาลวิชอณปัจจุบันมีคนถามมาเยอะมากว่าต้องอ่านอะไรก่อนอ่านอะไรบ้างคะมีกี่เล่มคะอะไรอย่างนี้
อ่าฮะ
ก็นอกจากเจ็ดเล่มนี้แล้วที่ต้องอ่านก่อนนะคะ พี่ก็จะมีเล่มแปดที่ไม่ใช่เล่มแปดขอย้ำ
วิชอเล่มพิเศษ
วิชอเล่มพิเศษนะคะ Book Special นะคะ เป็นเรื่องราวต่อจากเล่มเจ็ดเลย เพราะว่าเขียนเพื่อแก้บน <laughs> ที่เขียนผิดไปนะคะ ก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวที่มันมีบทสรุปมากขึ้นกับตัวละครหลายๆตัวนะคะ
เราได้ tie-in ไปหลายคลิปแล้วอ่ะ
เราได้ถ่ายไปหลายคลิปแล้ว แล้ววันนี้ก็คือเป็นคลิปของเขาก็ต้องเอามาโชว์ให้ได้นะคะ
อ่าฮะ
และปัจจุบันมหากาพย์ของวิชอมันยังไม่จบ
แล้วก็
เพราะว่ามีคนเรียกร้องที่อยากจะรู้ว่าเจคนก่อนเป็นใคร
เออเจก่อนความจำเสื่อม
อ่า ทำไมเขาถึงวางแผนขนาดนี้ต้องมีคน
เป็นคนบ้ายังไง
ยังไงทำไมมีคนรักคนเกลียดทำไมมีคนกลัวเขานะคะ
อ่าฮะ
อยู่ในซีรีส์ The Journey of J. Scott นะคะ ซึ่งเรื่องนี้ขายดีมากนะคะ ติด best seller ของสถาพรมาติดต่อกันสองเดือนแล้วนะคะน้องพี่ขอบคุณน้องทุกคนมากๆนะคะ
อือหือ
ทุกคนที่รัก J.
อันนี้เป็นแค่
Scott คนนี้นะคะ
book one นะเลิกแห่งพงไพร
อันนี้เป็นแค่บุ๊ก ใช่เลิกแห่งพงไพร
book two เป็นอะไรนะ
บุ๊กพอปีศาจแห่งเถ้าถ่านอัสโมจะมาแล้วทุกคน เออ ซึ่งเล่มสองมีคนถามเยอะมากออกเมื่อไหร่ออกตุลาปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ รอนิดนึง ซึ่งปัจจุบันนี้ในจักรวาลวิชอเราก็มีเล่มที่เป็นออกลายหกเดือนนิยายลายหกเดือน
อ่า ใช่ ที่เกิดจากกลุ่มบ้านแฟนคลับ
กลุ่มบ้านแฟนคลับของสกอต
ของเจสกอต Every J
Every J ของเรานะคะ ก็คือออกเป็น
J Day
The J Day นะคะ J Day เนี่ยเป็นนิยเป็นนิยายที่มีลักษณะคล้ายนิตยสารนะคะ ที่จะเขียนเรื่องราวของตัวละครที่อยู่รอบๆตัว J แน่นอนว่า J Day จะไม่มี J
เจ เด จะไม่มีเจขึ้นปก
อ่าเจเดจะไม่มีเจขึ้นปก แต่จะมีตัวละครที่เดินวนๆเวียนเวียนเกี่ยวข้องของของกับกับเจนะคะ
อ่า
ซึ่งคนที่จะได้ขึ้นปกได้เนี่ย จะต้องเป็นคนที่รับการโหวตจากทุกคนในหน้าเพจ
เพราะว่ามันเป็นหนังสือนิตยสารของแฟนคลับ
ใช่ มันแฟนคลับก็เป็นคนโหวตนะคะ เดี๋ยวเราจะมี
แต่เราจะพูดรายละเอียด เจ เด เยอะอยู่ในคลิปของเขา เรามาสรุปกันก่อนว่า
ใช่
Witchoar The ซี The จักรวาล Witchoar เนี่ย
มันจะ
รวมทั้งสิ้นแล้วราคาประมาณเท่าไหร่คะพี่กัน
เออลำบากเลยอะเดี๋ยวรวมให้นะเจ็ดเล่มเนี่ยเจ็ดเล่มแรกเนี่ยราคา อ่าอ่าสองพันสี่สิบบาท
อันนี้คือลดหรือยังราคาเต็มสองพันสี่สิบอ่ะแล้ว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  book special
ราคาเต็มยังราคาเต็ม สองพันสี่สิบ แล้วก็อ่า book special ในสองร้อยแปดสิบ The Journey of J. Scott สองร้อยแปดสิบบาท
เออเดี๋ยวพี่รวมให้
ใช่แล้วก็
แล้วก็
มีคนถามเยอะมากว่าจักรวาลที่พี่กับพี่วีเกริ่นไปตั้งแต่แรกนะคะว่าจักรวาลวิชชอร์เขียนอีกร้อยห้าสิบปีไม่จบ
เพราะมันยังมีเรื่องที่พี่กันสัญญาแล้วว่าจะเขียนแต่ยังไม่ได้เขียนได้แก่
เพราะมันจะมี ใช่ก็มีคนถามมาเยอะมาก คือตอนนี้ก็คือรักษาสัญญาอยู่ที่ step ที่หนึ่งคือ The Journey of J. Scott นะคะ
มันยังเหลือ The Master of Vitaria
มาใช่ step ที่สอง The Master of Victoria
นั่น คือเหตุผลว่าในเมื่อเราจะมีหนังสืออีกเรื่องนึงคือ The Master of Vitaria เนี่ยเราก็เลยจะไม่มี Master ในหน้าปก เจ เด เหมือนกันเพราะเขามีเรื่องของเขาอยู่แล้ว
ใช่ แล้วก็มีคนขอว่าทำไมไม่เขียนเรื่องของวิทย์บ้างคะ อ่าใช่ไหมหรือเรื่องของวิทย์แต่แต่พี่ก็เลยตอบว่าวิทย์เนี่ยจะมีอยู่ใน
อ่าฮะ
The Master of Victoria อยู่แล้วนะคะ แต่ลึกแค่ไหนยังบอกไม่ได้นะคะ
โอเค
แล้วก็สุดท้ายมีคนบอกว่า พี่วีเนี่ยเสนอเลย The Simpsons
The Simpsons ชื่อชั่วคราวชื่อชั่วคราว
ชื่อชั่วคราวชื่อขึ้นขึ้นชื่อชั่วคราว
เป็นเรื่องของพี่ชายของซด
แต่อันเนี้ยไม่รับปากจริงๆแต่
อันนี้ยังไม่รับปาก
แต่พี่วีนี่คือกดดันพี่มาก
แต่แต่พี่พยายามจะยัดเข้าไปในจักรวาลแล้วแต่เดี๋ยวพี่พี่พี่ทุกคนก็ต้องช่วยช่วยพี่ในการชงและเชียร์ต่อไปโอเคคลิปนี้เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ Review เจเดเออ
แล้วเจอกัน คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย